เหมือนสองเราถูกลิขิตใช้ชะตา
ถูเลยเหรอคะ
ผมว่าผมต้องขายบ้านซื้อเก้าอี้อ่ะ ผมว่าผมน่าจะได้นอนบนเก้าอี้อย่างเดียวอาบน้ำบนเก้าอี้ใช้ชีวิตบนเก้าอี้เขาสนใจจะซื้อรูปผมบ้างไหมฮะผมขายไม่แพงนะ
180 ปีนั่งแล้วอายุยืนนะคะ
A few moments later.
พี่บุญรูปอีกแล้วอ่ะ
จับไว้หน่อยเดี๋ยวไม่ได้จับ ชาตินี้จะได้จับนี้ก็ไม่รู้เกือบ3รอบชีวิตอ่ะ180 ปีอ่ะ ยังมีขายอีกเหรอ นั่นเป็นชื่อแรกที่ฉันตั้งกับเขาเองอะ หลังจากกำเนิดมาเป็นแวมไพร์
มาขอลองซ้อมแต่แรกนะอ่ะพี่บุญก่อนมาโค้ชอยู่ตรงนู้น
พี่สองคนพร้อมแล้วหรือยังคะ
พร้อมกลับบ้านแล้วครับ
ใช่ค่ะนั่นแหละสิ่งที่จะถาม
กลับบ้านแล้วครับ
Energy ตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะ
ส่วนเปรมนี่อยู่บ้านแล้วครับตอนนี้กายเนื้อ กายอยู่บ้าน
My home
ตัวอยู่บ้านใจอยู่บ้านแล้ว
ตอนนี้เป็นกายหยาบ
เหล่า hunter ทุกคนจงฟัง ถึงคืนนี้ ภารกิจของพวกเราจะล้มเหลว แล้วดื่มแทนเลือดและวิญญาณของพวกมันเพราะต่อจากวันนี้ เราเหล่า hunter จะไม่ยอมถอย จนกว่าเหล่าแวมไพร์ของพวกมันจะหมดสิ้นไป
พี่เคไปเลยครับพี่
มัน
สวยเลยง่ายเกิน
เลยว่า พี่เคขอบคุณครับ
ได้ข่าวซีนนี้เมื่อกี้เราทำอะไรคะ
ปล่อยกำแพง
เฮ้ยแปลกๆแล้วทำไมถึงมีเศษละเศษ
อ๋อเป็นแก้ว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
คือเรากินแก้ว
มาเราบีบแก้ว
เราบีบแก้วอ๋อ
พี่เคค่ะ
ครับ
เย้หน่อยค่ะ
อุ้ย
ไปทำงานก่อน
เมื่อกี้คือสั่งให้เคเคี้ยวแก้วเคไม่ยอมเคี้ยว ไม่งั้นมันจะโหดมากเข้าใจไหมแบบพูดเสร็จปุ๊บ กลืนแก้วเลย
ฮอตดั่งไฟมากฮอตมากเลยค่ะสามหนุ่มคนเนี้ย
คนฮอตนะพี่ไม่ค่อย
ร้อนเราร้อนกว่าไฟอีกอะ
ใช่ ที่ตอนที่เราเข้าไปเล่นเราไม่ค่อยรู้สึกร้อนเพราะว่าเราร้อนกว่าไฟ
คือกระโดดเข้าไปได้เลย
เอ้ยลองให้ดูหน่อยดิ อยากเห็นนะไม่เป็นไรคือมันเป็นน้ำถึงเวลามันกิ้งได้ไม่ช่วยไม่ช่วย
งั้นเอาก่อนเลย
โอเคนิ่งนะทุกคน
ซีเรียส
3 2 and action
เมทัศน์ ไป
ว่าไงจ๊ะ
และนี่คือคนที่อายุ 28 วันแรก
28 วันแรกเราก็ได้ออกแรง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกแรงแบบนี้ไปทั้งปีนะครับ แต่ไม่เป็นไร เพื่อ การแสดงและงานที่ดีเราพร้อมเสมอ
นี่
กำลังมันกำลังมัน ตอนนี้เป็นเวลาหลัง6โมงมืดๆแล้วก็กำลังมันกำลังมันนี่อ่านกำลัง action อยู่แล้วเดี๋ยวไปต่อแล้วเดี๋ยวไปรอดูใน cut เอาแล้วกันว่าเป็นยังไง มันมากมันมาก
แล้วผมก็วางมือถือลงเลยแล้วก็
เดินหัวโลก
เวียง อย่าลืม
ศอก ตุ้มก้าวขาซ้ายถอยไป ชึมจับไว้ดึงเขาต่อยอ่ะ ตั้งอีกคนเข้าข้างหลังขาซ้ายหมุนเลย
แบ็คหลังเยี่ยม
คนเข้าหมุนไปเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
ขอชีวิต
หักไปคือปัดหักมีดออก แขนเวียง
มาลองสักหนึ่งที
มา
3 2 and action อ่ะยิบลง3 2 and action.
และนี่คือกิจกรรมยามว่างของ เหล่าแวมไพร์นะคะ
เดี๋ยวรอบหน้าผมพาคุณมาเล่นใหม่โอเคไหม ไป แป๊บนึงนะ
อร่อยไหม
ไม่อร่อยครับผมมันไม่เย็น ที่มันไม่เย็น ต้องเย็นเย็น
แล้วตอนไหนอ่ะ โอ้โห
แล้วป้ายกางเกงด้วย กางเกงดำนะคะ
ไม่รู้สึก แต่พรุ่งนี้แค่มดขึ้น ไม่มีนะโบโย ไม่มีไม่มีไม่มี